ธิบายกันก่อนนะครับว่าเวลาเกิดโรคระบาดขึ้นเนี่ยมันจะมีวิธีการจัดการอยู่สองวิธีการด้วยกันนะฮะเป็นวิธีการแบบโบราณอย่างหนึ่งกับวิธีการแบบสมัยใหม่อย่างหนึ่งคือวิธีการของคริสตศตวรรษที่สิบสามกับวิธีการของคริสตศตวรรษที่ยี่สิบพาคุณผู้ชมไปเปรียบเทียบกันก่อนนะฮะก่อนพาไปดูเคสต่างๆเนี่ยนะครับคุณจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นว่าต้นกำเนิดมันมาจากอะไรมันเคยมีการทำกันมาก่อนแล้วย้อนกลับไปวิธีการโบราณในคริสตศักราช หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบแปด ถึง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ปีนั้นน่ะช่วงสองปีเนี่ยครับเกิดโรคที่เรียกว่ากาฬโรคขึ้นในยุโรปแล้วคนทั่วโลกนั้นเสียชีวิตไปประมาณเจ็ดสิบห้าล้านคนวิธีการที่ดินแดนบางดินแดนใช้แล้วได้ผลในการทำให้การติดโรคนั้นน้อยลงไม่ใช่ไม่ติดนะฮะคือติดแต่ติดน้อยกว่าที่อื่นคือการปิดพรมแดนการกักกันโรคคือใครก็ตามติดโรคให้ไปอยู่บนเรือห้ามไม่ให้มีคนเข้าออกเมืองที่เกิดการแพร่ระบาด ส่วนวิธีการสมัยใหม่คือวิธีการณปัจจุบันนี้ซึ่งเรายังทำไม่ได้ผมย้ำนะฮะณวันนี้เรายังทำไม่ได้นั่นคือวิธีการทางเภสัชวิทยายอมรับว่าไม่มีการหยุดยั้งโรคระบาดหาทางลดความรุนแรงของโรคระบาดแล้วจุดสุดท้ายของวิธีการในคริสตศตวรรษปัจจุบันคือคุณต้องสามารถผลิตวัคซีนให้ได้หรือยาปฏิชีวนะให้ได้หรือในเคสของไวรัสก็คือยาฆ่าเชื้อไวรัสให้ได้ซึ่งตอนนี้วิธีการสมัยใหม่ทุกชาติก็ระดมสรรพกำลังระดมพลังสมองกันในการที่จะคิดค้นวัคซีนรักษาคราวนี้ผมย้อนกลับไปวิธีการแบบโบราณคือวิธีการที่จีนเลือกใช้ประเทศจีนในวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมที่ผ่านมาคุณจำได้ไหมครับใช้วิธีการปิดเมืองอู่ฮั่นเพื่อป้องกันไม่ให้คนนั้นเดินทางเข้าออกเมืองจนตอนนี้อิตาลีก็เอาไปใช้แล้วปิดทั้งประเทศคราวนี้เรามาขยายความกันครับคุณผู้ชมครับวิธีการนั้นเนี่ย คือวิธีการป้องกันไม่ให้คนพบปะกัน ให้คนอยู่บ้าน มันนำไปสู่การนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าให้ปิดผับ ให้ปิดโรงเรียนให้ปิดโรงหนังให้ปิดสถานที่ต่างๆที่คนจะไปรวมตัวกันได้เพราะการรวมตัวของคนหมู่มากนั้นเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดโรคระบาดคราวนี้คุณผู้ชมครับผมพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปเล่ารายละเอียดให้ฟังกันก็แล้วกันนะฮะถ้าคุณผู้ชมรู้จักโรคโรคหนึ่งแล้วคุณผู้ชมจะทราบได้ว่าโรคโรคนี้เคยเกิดขึ้นตอนสิ้นสงครามโลกครั้งที่หนึ่งคุณผู้ชมฮะย้อนกลับไปตอนนั้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด สิ้นสงครามโลกครั้งที่หนึ่งมันมีไข้หวัดระบาดในช่วงระหว่างสงครามโลกครั้งที่หนึ่งมีไข้หวัดระบาดจริงๆแล้วคือไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ เอ เอช วัน เอ็น วัน เนี่ยแหละครับแต่ตอนนั้นโรคนี้ยังไม่ได้ถูกตั้งชื่อ คราวนี้ตอนสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเนี่ยทุกประเทศล้วนแล้วแต่ปิดข่าว มีประเทศเดียวเท่านั้นที่เป็นประเทศที่ไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดในสมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งคือประเทศสเปนเป็นประเทศเดียวที่เปิดข่าวเขาเลยตั้งชื่อเล่นของโรคนี้ว่าไข้หวัดสเปนตอนนั้นฆ่าคนไปร้อยกว่าล้านคนและคุณผู้ชมครับดูข้อมูลตรงนี้นะฮะอันนี้เอามาจากสื่อของสหรัฐนะครับคือ New York Times เขาเล่าให้ฟังแบบนี้เมื่อเปรียบเทียบพอสงครามโลกครั้งที่หนึ่งสิ้นสุดปั๊บสหรัฐอเมริกาคือชาติผู้ชนะสงคราม ทหารจากสหรัฐอเมริกาเดินทางข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกแล้วกลับไปที่ประเทศในประเทศยุโรป ในทวีปยุโรป แล้วเออไม่ใช่ฮะทหารสหรัฐอเมริกาที่รบอยู่ในยุโรปข้ามแอตแลนติกกลับไปที่ประเทศของตัวเองแล้วไปเฉลิมฉลองกัน แต่ณตอนนั้นรัฐบาลท้องถิ่นของสหรัฐอเมริกาแต่ละเมืองเนี่ย เขารู้กันแล้วนะว่ามันมีไข้หวัดเกิดขึ้นคุณดูสองเมืองฮะที่เมืองฟิลาเดลเฟียจัดขบวนเดินพาเหรดฉลองชัยชนะสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ผู้คนกว่า สองแสน คนไปรวมตัวกันอยู่ริมท้องถนนจากนั้นสามวันไวรัสแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วสองสัปดาห์ผ่านมาตายไป สี่พันห้าร้อย คนและครึ่งปีผ่านมาตายไป หนึ่งหมื่นหกพัน คนเพราะอะไรเพราะไม่ใช้มาตรการ Social Distance นั่นคือให้คนไปอยู่ชิดๆกัน สองแสน กว่าคนระบาดไปทั่วแล้วคุณเช็คดูนะฮะอีกฝั่งหนึ่งคือเมืองเซนหลุยส์ครับใช้มาตรการระยะห่างทางสังคมตั้งแต่แรกคือปิดโรงเรียนปิดโบสถ์ปิดโรงมหรสพร้านค้าปิดตามเวลาที่กำหนดห้ามชุมนุมกันเกิน ยี่สิบ คนผลปรากฏว่าครึ่งปีผ่านไปนั้นเสียชีวิตเพียงแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กับอีก สาม คนเท่านั้นนำไปสู่ข้อสรุปตรงนี้คุณเห็นไหมครับว่าประเทศหรือว่าเมืองที่ใช้มาตรการคือ social distance คือให้คนแยกกันอยู่ไม่ออกมาเจอหน้ากันทำให้อัตราการสูญเสียนั้นลดลงคราวนี้ผมพาไปดูภาพที่ประเทศจีนระยะห่างทางสังคม social distance เขาบอกว่าอย่างน้อยคือหกฟุตเนี่ยนะฮะ คราวนี้เวลาผมเล่าผมเล่าไข้หวัดสเปนบ้างผมเล่าสงครามโลกครั้งที่หนึ่งบ้างดูไกลตัวเหลือเกินเพราะว่าเราเราท่านๆยังไม่เกิดคุณดูครับนี่คือมาตรการที่เกิดขึ้นกับจีนตอนที่ไวรัสนี้ระบาดช่วงกลางๆของเขา ออกไปที่ไหนก็ตามเขาก็ social distance กัน อย่างน้อยหกฟุตฮะ และเนี่ยคือที่มาที่ไปของมาตรการที่ดูเหมือนว่าจะมีประสิทธิภาพที่สุดในระหว่างที่มนุษย์เรานั้นยังไม่สามารถคิดค้นวัคซีนหรือว่าคิดค้นไวรัสได้ที่สิงคโปร์ครับคุณผู้ชมครับเห็นไหมฮะ เวลางานแถลงข่าวต่างๆคนที่นั่งแถลงข่าวก็ต้องนั่งแถลงข่าวห่างกันแม้กระทั่งบรรดานักข่าวหรือผู้ที่ทำข่าวผู้ที่นั่งฟังอยู่เห็นไหมเนี่ยถ้าวันนี้คุณเดินไปตามโรงอาหารที่อยู่ในสิงคโปร์คุณจะเห็นได้เลยว่าโต๊ะที่เคยวางเรียงกันเขาเอากากบาทสีแดงไปขีดที่โต๊ะหนึ่งไอ้เก้าอี้หนึ่งเลยนะฮะคือคนต้องนั่งเก้าอี้เว้นเก้าอี้เวลาจะต่อแถวกันไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามครับเอาภาพมาให้ดูนี่ social distance ดังนั้นในระหว่างนี้ไม่ว่าจะมีคำสั่งออกมาหรือเปล่าว่าจะสั่งปิดที่นั่นที่โน่นที่นี่คุณสามารถที่จะนำมาตรการนี้ไปปฏิบัติได้ด้วยตัวเองด้วยการทำให้ตัวเองนั้นอยู่ห่างจากคนอื่นให้มากที่สุดแต่ไม่ได้หมายความว่าให้ตัวเองนั้นกักตัวอยู่ในบ้านซ่อนอยู่ในมุมทำตัวซึมเศร้าอย่างนี้ไม่ใช่นะฮะใช้ชีวิตตามปกติแต่ถ้าทำแบบนี้ได้จะยิ่งดีและนี่คือเหตุผลที่มาที่ไปทำไมต้องสั่งปิดที่นั่นที่โน่นที่นี่นะฮะเพราะต้องการที่จะให้คนนั้นอยู่ห่างกันประมาณนี้ครับนี่คือจะซัดทุกความจริงฮะ
อืม หกฟุตนี่มันก็ประมาณเมตรกว่า